สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ลี จากช่อง ผู้ใหญ่ลีหมู่ 4นะครับ วันนี้ได้ ออก ตรวจพื้นที่นะครับ ตรง ใต้ทางด่วน ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ในเขตหมู่บ้าน เนื่องจากมี ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านท่านนี้ก็คือ มีที่ดินนะครับที่ดินที่ได้รับเป็นมรดกมาจากคุณแม่นะครับ แต่ตอนนี้คุณแม่ท่านเสียแล้วล่ะแล้วก็ท่านก็ ไม่ได้อยู่ใน ที่ดินนะครับท่านก็ไปมีบ้านอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ทำงานบริษัท พอดีช่วงนี้ทางราชการเขาก็ กำลัง ตรวจสอบ ในการเก็บภาษี ที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะครับ บังเอิญที่ที่ดินผืนนี้นะครับ เป็นที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับก็เหมือนเป็นที่ดินปล่อยให้ว่างเปล่า ก็ดูแล้วคงจะเสียภาษี ในอัตราที่สูงครับตามกฎหมาย ก็เลยมีแนวความคิดว่าจะทำเป็น เกษตรนะครับ ทางเทศบาลเขาก็แนะนำมาว่าถ้าไม่อยากภาษี ในส่วนที่เป็นที่ว่างเปล่าก็ต้องทำการเกษตร เพื่อจะ
มีร่องน้ำ
เสียภาษีในอีกระดับหนึ่ง
หน่อยนึง
ก็เลยออกมาดูพื้นที่นะครับ กับ พื้นที่ที่เป็นที่ว่างเปล่าจริงๆก็ประมาณดูแล้วก็ประมาณ3ไร่นะครับ3ไร่ 3ไร่ ดูแล้วถ้าทำการเกษตรนี่ก็คงต้องใช้เครื่องมือหนักเหมือนกันนะครับต้องดันหญ้าแล้วก็ ยกล่อง ปลูกต้นกล้วย ต้นมะม่วงต้นมะพร้าว พอเป็น คันเพื่อปลูกกล้วยปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวเสร็จแล้วก็ ในคันนั้นก็สามารถปลูก พวกกะเพราข่าตะไคร้เสริมเข้าไปนะครับให้เป็นพื้นที่ ในการเกษตร ครับ ขั้นแรกนะครับก็มีต้น กล้วย ขึ้นมาแล้วต้นหนึ่ง ครับต้นกล้วย ถ้าใช้แรงงานก็แรงงานคนก็หนักเหมือนกันครับ ถ้าใช้เครื่องจักรก็ไม่ยากแต่ต้องลงทุนหน่อย มีต้นกล้วย มีต้นข่า คือถ้าเป็นแปลงว่างเปล่านี่ทุกวันนี้จะเสียภาษีแพง ถ้าพอทำการเกษตรได้ก็ทำการเกษตร เพื่อไปเสียภาษีอีก อย่างหนึ่ง ที่นี่จะติด ทางด่วนเลยนะครับอยู่ใต้ทางด่วน ติดคลองหนองบัวนะครับ พิกัด ก็หมู่ที่ 4 ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ครับข้างๆเป็นทางด่วน หญ้าขึ้นรก แถบนี้ก็ที่ดินแพงนะครับ ไร่หนึ่งไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แล้ว ก็คงมากกว่า10 ล้านขึ้นไปนะครับ ถ้าติดถนนก็คง 15-20 ล้าน แต่ที่ดินผืนนี้ไม่ติดถนนนะครับก็เข้าไปในซอยอีกนะครับ ครับที่ข้างๆเขาก็กำลังปรับพื้นที่ เพื่อทำเป็นโกดังให้เช่า ครับถมที่ทำโกดังให้ สร้างโกดังขึ้นมา ที่ข้างเคียง แล้วก็มีหมู่บ้านมาขึ้นนะครับหลังหนึ่งก็ร่วม10 ล้านนะครับ เป็นโครงการพฤกษาเอเวอเนว10 ล้าน15 ล้าน8 ล้าน ตรงที่ข้างๆนี้ก็เข้ามาเช่านะครับเช่าเก็บอุปกรณ์ในการ ก่อสร้างมองขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นรถบนทางด่วน ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ